เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเรานักเรียนจากวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีนะครับ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับโลหะหนักไอออนน้ำเสียอุตสาหกรรม ด้วยวิธีการ CDI ด้วยขั้วไฟฟ้าวัสดุคอมโพสิตจากนาโนเซลลูโลสและไคโตซานนะครับ ผมนายสมารมณ์ ตติวิชานันท์ครับ
และผมนายธีรวัฒน์ แก้วสวัสดิ์ครับ
ที่มาของโครงงานนี้เนี่ยก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยที่มีการเพิ่มขึ้นของโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการปล่อยน้ำเสียอุตสาหกรรมลงในแหล่งน้ำชุมชนและแหล่งน้ำต่างๆนะครับ ซึ่งกราฟการสำรวจคุณภาพแหล่งน้ำของกรม ควบคุมมลพิษเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี 52 ถึงปี 61 เนี่ยมีแหล่งน้ำที่มีคุณภาพเนี่ยดีมากเนี่ยน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพที่มีรองลงมาครับ ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย โดยจำเป็นและก็ส่วนมากนะครับก็จะต้องมีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับ ซึ่งมีได้หลายวิธีนะครับ ก็คือวิธีการทั้งการใช้สารเคมี การใช้ความร้อน แล้วก็การบำบัดด้วยวิธีการทางกายภาพต่างๆครับ แต่ว่าวิธีการที่เราสนใจเนี่ยก็คือการ ใช้ CDI มาดักจับโลหะหนักไอออนน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะใช้กับน้ำเสียอุตสาหกรรมประเภทที่ มีโลหะหนักผสมอยู่นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้ววิธีการ CDI เนี่ยก็จะใช้ตัวของกราฟีนนะครับ ซึ่ง เป็นขั้วไฟฟ้าที่จะใช้ในการ ดูดจับ โลหะหนักในน้ำเสียต่างๆนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ขี้เลื่อยยางพาราที่เป็นของเหลือทางการเกษตรและหาได้ทั่วไปเนี่ยมาสกัดเป็นนาโนเซลลูโลสนะครับ ที่ใช้ในการทำขั้วไฟฟ้าแทนนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานเรื่องนี้นะครับ ก็คือการสร้างวัสดุคอมโพสิตจากนาโนเซลลูโลสและไคโตซานนะครับสำหรับการดูดซับโลหะหนักไอออนน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ หาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำวัสดุคอมโพสิต แล้วก็หาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำขั้วไฟฟ้าจากวัสดุคอมโพสิตและก็ถ่านกัมมันต์นะครับ แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับโลหะหนักไอออนน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ ด้วยวิธีการ CDI จากขั้วไฟฟ้าดังกล่าวครับ
โดยกระบวนการทำการทดลองนะครับ ขั้นแรกก็คือการสกัดนาโนเซลลูโลสนะครับ โดยเราจะนำโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ 100 กรัมละลายในเอทิลแอลกอฮอล์ปริมาตร 500 มิลลิลิตรในบีกเกอร์นะครับ แล้วก็จะใส่ขี้เลื่อยยางพาราเข้าไป 100 กรัม แช่ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 24 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราจะนำไปล้างและกรองจนมีค่า pH เท่ากับ 7 นะครับ แล้วก็จะนำไปแช่ในกรดไฮโดรคลอริก 1 โมลต่อลิตรนะครับ ปริมาตร 500 มิลลิลิตรใน hot plate stirrer นาน 2 ชั่วโมงนะครับ โดยควบคุมอุณหภูมิที่ 80 องศาเซลเซียส แล้วก็จะนำไปล้างและกรองจนมีค่า pH เท่ากับ 7 นะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 2% weight by weight 500 มิลลิลิตรที่ 80 องศาเซลเซียสนาน 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะนำไปล้างและกรองจนมีค่า pH เท่ากับ 7 จากนั้นเราก็จะนำเซลลูโลสเนี่ยไปชั่งเพื่อหาร้อยละผลได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการทำวัสดุคอมโพสิตนะครับ โดยเราเนี่ยจะนำไคโตซานนะครับมาละลายในกรดแอซิติกนะครับ 2% 100 มิลลิลิตรในบีกเกอร์ จากนั้นเราเนี่ยจะเติมสาร linear alkyl benzene sulfonate 0.1 โมลาร์แล้วก็สารละลายเฟอริกคลอไรด์ 0.5 โมลาร์นะครับ อย่างละ 50 มิลลิลิตร จากนั้นเราจะเติมนาโนเซลลูโลสเข้าไปนะครับในอัตราส่วนระหว่างนาโนเซลลูโลสและไคโตซานที่ 6 ต่อ 4 5 ต่อ 5 แล้วก็ 4 ต่อ 6 นะครับ โดยให้มีน้ำหนักรวมระหว่างไคโตซานแล้วก็นาโนเซลลูโลสเนี่ยอยู่ที่ 100 กรัมนะครับ จากนั้นเราจะนำไปกวนและให้ความร้อนที่ 60 องศาเซลเซียสอีก 6 ชั่วโมงนะครับ เมื่อครบ 6 ชั่วโมงแล้วเราก็จะนำไปกรองแล้วก็ล้างจนมีค่า pH เท่ากับ 7 นะครับ แล้วก็จะนำไปอบแห้งด้วยเครื่องอบลมร้อนนะครับที่ 60 องศาเซลเซียสนาน 5 ชั่วโมง แล้วเราเนี่ยจะนำวัสดุคอมโพสิตที่ได้นะครับ ไปทดสอบด้วยการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็นำไปทดสอบด้วยวิธีการ four point probe นะครับ เพื่อทดสอบค่าความต้านทานไฟฟ้านะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะนำวัสดุคอมโพสิตนะครับ ไปทำขั้วไฟฟ้านะครับ โดยเราจะทำเป็นลักษณะของ disc นะครับ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตรหนา 5 มิลลิเมตรนะครับ โดยเราจะผสมกับถ่านกัมมันต์นะครับ ที่อัตราส่วน 80 ต่อ 20 85 ต่อ 15 90 ต่อ 10 แล้วก็ 95 ต่อ 5 นะครับ แล้วก็จะมีสูตรที่เป็นชุดควบคุมนะที่ไม่มีการเติมถ่านกัมมันต์ลงไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะนำไปทดสอบ CDI นะครับ ด้วยการดูดซับ copper chloride silver nitrate แล้วก็ lead nitrate นะครับ โดยเราเนี่ยจะนำสารละลายทั้ง 3 อย่างเนี่ยมาที่ความเข้มข้น 1,000 ppm นะครับ แล้วก็เราจะจ่ายกระแสไฟฟ้า 1.5 โวลต์นาน 60 นาที แล้วก็ลบ 1.5 โวลต์อีก 30 นาทีนะครับ เพื่อทดสอบ โดยทั้งหมดนี้เราจะทำภายใต้เครื่องของ stirrer นะครับ
ครับก็สรุปผลการทดลองนะครับจากการศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำวัสดุคอมโพสิตจากนาโนเซลลูโลสและไคโตซานนะครับวัสดุคอมโพสิตที่มีอัตราส่วนระหว่างนาโนเซลลูโลสและไคโตซานที่6ต่อ4นะครับจะมีความต้านทานน้อยและมีความสามารถที่เหมาะและมีความเหมาะสมในการนำมาทำเป็นขั้วไฟฟ้ามากที่สุดนะครับรองลงมาคือ5ต่อ5และก็4ต่อ6นะครับการศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำขั้วไฟฟ้าจากวัสดุคอมโพสิตและก็ถ่านกัมมันต์นะครับขั้วไฟฟ้าสูตรที่สามารถดูดซับและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ที่สุดก็คือสูตร 95 ต่อ 5 นะครับ ซึ่งสามารถดูดซับไอออนบางชนิดได้มากถึง 70%นะครับ แล้วก็สูตรที่มีความสามารถรองลงมาเนี่ยก็คือ 90 ต่อ 10 นะครับ แล้วก็ 100 ต่อ 0 นะครับ ส่วนสูตร 85 ต่อ 15 นะครับ แล้วก็ 80 ต่อ 20 เนี่ยจะไม่สามารถขึ้นรูปได้นะครับ แล้วก็ในการศึกษาประสิทธิภาพการดูดซับโลหะหนักไอออนน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ ด้วยการทำ CDI จากขั้วไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยขั้วไฟฟ้า มีความสามารถในการดูดซับโลหะหนักไอออนในน้ำเสียอุตสาหกรรมเนี่ย จะสามารถดูดซับ copper ไอออนได้ถึง 70%นะครับ แล้วก็การดูดซับ silver ไอออนแล้วก็ lead ไอออนเนี่ยจะมีค่ารองลงมาครับ ประโยชน์ของโครงงานนี้นะครับก็คือการ ลด ปริมาณของโลหะหนักไอออนในน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำเสียดังกล่าวนะครับ แล้วก็เป็น ไอเดียใหม่ๆนะครับ ในการนำวัสดุอื่นๆเนี่ยมาทำเป็นขั้วไฟฟ้า ซึ่งใช้ในการทำ CDI ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ